สวัสดีครับสวัสดี ทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นสูตรมาครบ2ตัวล่างซึ่งเป็นสูตรเดินนี้ที่ผมจะมาแบ่งปันท่านผู้ชมกันสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะครับ ซึ่งในส่วนนี้เป็นสิ่งที่ผมทำย้อนหลังไว้ให้นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับที่ทำได้นะครับในงวดที่ออก 89 นะครับผลคำนวณที่ทำได้ในงวดที่ 8 คืองวดที่มันออก 89 เนาะเด่น 6 7 8 9 ออก 89 นะครับอันนี้คือคู่เด่นล่างที่ผมจะวินนะครับจาก ผลคำนวณที่ทำได้คือ 4 ตัวนี้นะครับนำมาจับวินกันก็เด่นที่ 6 คู่ชุดนั่นครับ ก็จะมีคู่ 89 เห็นไหมครับออก 89 นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ผมก็จะจับ วินให้ดูกันนะครับจากสูตรนะครับครบล่างที่ทำได้ 4 ตัวนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับ ที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้ดูกันนะครับสูตรนี้เดินดีนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรมาครบนะครับ2ตัวล่างนี่ครับแบบ4ตัวนะครับก็ สถิติสูตรนี้ก็เข้ามา8งวดติดเลยนะครับในงวดแรกนะครับมาดูนะครับเด่น3 4 5 6นะครับ ออก4 6นะครับในงวดแรกเด่น3 4 5 ออก4 6นะ ซึ่ง จะมีมาครบล่างนะครับในสูตรเดียวนะครับ ต่อมา งวดที่2ครับเด่น6 7 8 9ออก6 6ครับ ก็เข้าที่10หน่วยถูกเป็น2งวดนะครับ ต่อมานะครับงวดที่3เด่น4 5 6 7ออก4 4ครับเข้าที่10หน่วยครับ ต่อมางวดที่4ครับเด่น3 4 5 6ครับออก63เนาะ ก็เข้าที่10หน่วยนะครับ งวดที่5เด่น1 2 3 4ออก1 4ครับ ซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับ ต่อมาครับงวดที่6นะครับเด่น8 9 0 1ออก91ครับ ออก91นะฮะ ถูกเป็น6งวดต่อมางวดที่7นะครับเด่น5 6 7 8ครับออก85ครับ งวดต่อมานะครับงวดที่8ครับเด่น6 7 8 9ครับออก89นะครับ ถูกเป็น8งวดติดนะครับสำหรับสูตรมาครบล่างอันนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันครับท่านไหนที่สนใจสูตรนะครับ ก็พร้อมกับวิธีการคำนวณนะครับ มาดูกันครับที่มาของตัวเลขนะครับจากสถิติที่ทำได้ใน8งวดที่ผ่านมานะครับซึ่งมันก็จะมีมาครบล่างนะครับ มาดูกันครับว่าทำได้แบบนี้จริงหรือเปล่าเนาะในงวดแรกที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้เนาะเด่น3 4 5 6นะครับผลที่ออกคือ4 6นะครับมาดูวิธีคิดกันนะครับ ใช้หลักร้อยบนมาบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลัก10หลัก10บนนะบวกกัน1ครั้งบวกหลักหน่วยบนนะครับ1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งบวกด้วยหลัก10ท้ายครั้ง1บวกกัน1ครั้งบวกหลัก10ท้ายครั้ง2บวกหลัก10ท้ายครั้ง3บวกหลัก10ท้ายครั้ง4แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองนำมาบวกดูครับนำ8บวก7 15 15บวก8 23 23บวก9 32 34 43 52 61 63 63เนาะได้ตัวแรกในงวดที่มันออก46เด่น3บวกแต้ม1เป็น4บวกด้วย1เป็น5บวก1เป็น6ผลที่ออกคือ46นะครับ ออก46ทำมาครับดูงวดที่2ที่ทำได้คือ6 7 8 9นะครับผลคำนวณที่ทำได้มันจะตรงตามที่ผมทำซีดีไว้จริงหรือเปล่าเนาะนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับ บนหลัก10หน่วยบนหลัก10ล่างบนหลัก10ท้าย1บนหลัก10ท้าย2บนหลัก10ท้าย3บนหลัก10ท้าย4และบนหลัก2คงที่6บวก1เป็น7บวก2เป็น9 9บวก4 13 13บวก9 22บวก3 25บวก4 29 29บวก5 3 14 34บวก2คือ36เด่น6 7 8 9ผลที่ออกคือ66นะครับเบิร์นที่6ในงวดที่2นะครับ ถูกเป็น2งวด ต่อมางวดที่3ครับ งวดที่3เด่น4 5 6 7นะครับจริงหรือเปล่าเนาะนำหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งบนหลัก10หน่วย เรียก10ล่างบนหลัก10ท้าย1บนหลัก10ท้าย2บนหลัก10ท้ายครั้งที่3บนหลัก10ท้ายครั้งที่4แล้วก็บนที่2คงที่อีกครั้งนะครับทีนี้ท่านผู้ชมก็ลองบวกตามดูกันได้เลยนะครับนำ4บวก0เป็น4บวก2เป็น6 6บวก6เป็น12 12บวก5ครับ17 17บวก2 19 19บวก2 21 21บวก1 22 24เนาะเด่น4 5 6 7ออก4 4ครับในงวดที่3ผลออก4ซึ่งเบอร์นี้4ครับ ต่อมาดูงวดที่4ครับเด่น3 4 5 6จริงหรือเปล่าเนาะในงวดที่มัน ออก63นะครับทำได้คือ3 4 5 6นะครับวิธีการคำนวณนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งหลัก10บนหลัก10บน1ครั้งหน่วยบน1ครั้งหลัก10ล่าง1ครั้งหลัก10ท้ายครั้ง1นะครับบนหลัก10ท้ายครั้ง2บนหลัก10ท้ายครั้ง3บนหลัก10ท้ายครั้ง4แล้วก็บนที่2คงที่อีกครั้งนะครับ นี่คือวิธีคิดนะครับสูตรมาครบล่างนะครับ8บวก4ครับ12 12บวก6 18 18บวก4 22บวก9 31 37 44 51 53นะครับ เด่น3 4 5 6นะครับออก63 ออก63ครับในงวดที่4เนาะ นี่ครับซึ่งจะมีมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อมางวดที่5ในงวดที่5ครับที่ทำได้เด่น1 2 3 4นะครับผลที่ออกคือ1 4นะครับตาม4นี้ทำได้เนาะเด่น1 2 3 4ครับมาดูกันครับ วิธีการคำนวณนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งนะครับบวกหลัก10บน1ครั้งหน่วยบนบวกกัน1ครั้ง10ล่างบวกกัน1ครั้งทีนี้บวกด้วยหลัก10ท้ายครั้ง1นะครับบวกหลัก10ท้าย ครั้ง2หลัก10ท้ายครั้ง4บวกหลัก10ท้าย ครั้ง4แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับ8บวก5ครับ13 13บวก1 14 20 21 24 25 29 31ครับเด่น1 2 3 4เห็นไหมครับ ในงวดที่5ผลที่ออกคือ14ออก14ครับทำได้1 2 3 4ก็ยังติดมาครบล่างอยู่นะครับ ต่อมาดูงวดที่6ครับที่ทำได้กันเด่น8 9 0 1ออก91ครับจริงหรือเปล่าเนาะนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บนหน่วยบนบวกหลัก10ล่าง บวกหลัก10ท้าย1บวกหลัก10ท้าย2หลัก10ท้าย3หลัก10ท้าย4บวกที่2คงที่ครับ นำ8บวก9ครับ17 17บวก1 18บวก1 19 19บวก4 23 30 30บวก6 36บวก2คงที่38ครับเด่น8 9 0 1นะครับ ในงวดที่ออกถ้าจะ14ออก91ครับเด่น8 9 0 1ออก91นะครับ งวดถัดมาครับถ้าจะ91ออก85ครับในงวดนั้นออกทำได้คือ5678ครับ มาดูกันครับนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกหลักหน่วยหลัก10ล่างบวกหลัก10ท้าย1บวกหลัก10ท้าย2บวกหลัก10ท้าย3บวกหลัก10ท้าย4แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับ0บวก9เป็น9 9บวก7ครับ16 16บวก9 25บวก6 3 11บวก5 36บวก8ครับ44บวก9 5 13บวก2 55ครับเด่น5 6 7 8ผลที่ออกคือ85ครับ5เข้าหลักหน่วย8เข้าหลัก10นะครับ ต่อมาดูงวดที่8ครับที่ทำได้นะครับในงวดที่8เด่น6 7 8 9ครับผลที่ออกคือ89นะครับจะตรงตามที่ผมทำสถิติไว้จริงหรือเปล่าเนาะทีนี้มาคำนวณเทียบดูครับในงวดที่8ที่ทำได้คือ6 7 8 9ครับ นำหลักร้อยบนบวกกัน2ครั้งหลัก10บนหลักหน่วยบนหลัก10ล่างครับหลัก10ท้าย1หลัก10ท้าย2หลัก10ท้าย3หลัก10ท้าย4ทีนี้บวกด้วย2คงที่4บวก5เป็น9 9บวก7 16 16บวก8 24 24บวก5 29 29บวก1 36 36บวก8 44บวก2 46เด่น6 7 8 9นะครับผลที่ออกคือ89ครับก็ถูกเป็น8งวดติดเลยนะครับสามารถสูตรมาครบล่างอันนี้นะครับ ซึ่งในงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่9นะครับที่ผมจะมาทำให้ดูกันนะครับเป็นงวดแรกนะครับ เราก็จะมา คำนวณกันต่อนะครับงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับทีนี้ก็ นำผล3ตัวท้ายของรางวัลที่1นะครับในงวดที่ผ่านมาเอามาคำนวณต่อนะครับคือ544นะครับ เลขท้ายคือ89นะครับ3ตัวท้ายครั้งที่1ก็จะเป็น600ท้ายที่2จะเป็น648 3ตัวท้ายครั้งที่3จะเป็น882 3ตัวท้ายครั้งที่4จะเป็น456นะครับทีนี้วิธีการคำนวณนะครับสูตรมาครบล่างอันนี้คำนวณกันยังไงมาดูกันครับนำหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บน1ครั้งหน่วยบนนะบวกกัน1ครั้งบวกหลัก10ล่าง1ครั้งครับบวกหลัก10ท้ายครั้ง1บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2บวกหลัก10ท้ายครั้งที่3บวกหลัก10ท้ายครั้งที่4แล้วก็บวกด้วย2คงที่ครับ4บวก4เป็น8 8บวก8เป็น16 16บวก4 20 20บวก8 28 28บวก5 33บวก2 35ครับฉะนั้นในงวดนี้เด่น5 6 7 8ครับเลข เด่นล่างที่ทำได้นะครับ5 6 7 8ครับ งวดนี้ผลคำนวณที่ทำได้นะครับเด่นที่4ตัวนี้นะครับ5 6 7 8นะครับจะมีมาครบล่างอีกไหมนะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไป พิจารณากันดูนะครับ งวดนี้เป็นงวดที่9นะครับจากที่มันเข้ามาได้8งวดติดเลยนะครับซึ่งมันก็จะติดมาครบล่างแบบนี้นะครับใน8งวดที่ผ่านมานะครับ ก็ นี่คือตัวอย่างที่ทำได้นะครับใน8งวดที่ผ่านมาซึ่งจะมีมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็จะนำ4ตัวนี้นะครับจับวินให้ดูกันนะครับ จะมาครบล่างได้อีกไหมนะครับงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับ เด่น5 6 7 8ครับจับวินครับก็เด่น5 6นะครับ5 7 5 8ครับ6 7 6 8 7 8ครับ เด่นที่6คู่ชุดนี้นะครับ ก็มายังไงเนาะก็นำ4ตัวนี้นะครับ4ตัวเด่นล่างนี้จับวินกันได้ก็เด่น6ชุดนะครับได้6ชุดเด่นล่างนึงครับ นี่ครับได้6ชุดนี้นะครับ จะมีชุด5 6คู่ชุด6 7 5 7 5 8 6 8 7 8ครับจะได้แบบนี้นะครับเด่นล่างนะครับ6ชุดนี้นะครับ นี่จะเป็นแบบไม่ปักหลักนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่คือชุดเด่นล่างนะครับนำมาจับวินกันได้ เด่น6ชุดนะครับ ถ้าเรายังมั่นใจในสูตรจัดไปนะครับเลขเด่นล่างในงวดนี้มีแค่นี้5 6 7 8นะครับก็คาดว่าน่าจะมีมานะครับน่าจะติดมาล่างอีกอย่างน้อยก็1ตัวนะครับถ้าเกิดมันหลุดเนาะอย่างน้อยก็1ตัวน่าจะเข้าเด่นนะครับ ใน6ชุดนี้ที่น่าลุ้นนะครับสำหรับในงวดนี้ก็จะเป็น56นะครับ56 67นะครับ56 67นะครับ 68นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะประมาณนี้ รอลุ้นครับงวดนี้เป็นงวดที่9นะครับ ก็ชอบค่อยตามนะครับก็ข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าเรานำมาเทียบกับสูตรนะครับ อันนี้นะครับที่ทำได้ในงวดนี้คือ3 4 5 6นะครับ งวดที่มันออก8 9เด่น7 8 9 0มาครบ2ตัวเลยนะ วันนี้ได้3 4 5 6นะครับถ้าเรามาเทียบกับสูตรนี้ ก็ชนที่5กับ6นะครับชนที่5 6นะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ ถ้าถูกใจแคปไว้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบ กันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ